เอาล่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้ว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ ตามที่เราทราบนะคะคุณผู้ชมคะวิธีการในการหาลู่ทางการเพาะปลูก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ในขณะเดียวกันเมื่อเก็บเกี่ยวก็นำไปจำหน่ายได้ สินค้ามีคุณภาพราคาก็จำหน่ายได้สูง ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการตลาดที่ชัดเจนด้วย ถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยทำให้พืชเศรษฐกิจนั้นเติบโตได้แบบก้าวกระโดด ภาครัฐเองก็เข้าใจในเรื่องนี้นะคะ จึงเดินหน้าในการส่งเสริม และหาตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกร วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาพวกเราลงพื้นที่สำรวจตลาดเพื่อหาคำตอบในเรื่องนี้ ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
การหาลู่ทางการเพาะปลูกพืชพันธุ์ที่เหมาะสม เก็บเกี่ยวแล้วขายได้ราคาดี มีช่องทางการตลาดที่ชัดเจน คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้การพัฒนาพืชเศรษฐกิจก้าวกระโดดไปได้อย่างรวดเร็ว ภาครัฐจึงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องดังกล่าว และได้ร่วมมือส่งเสริม และหาตลาดกลางค้าส่งสินค้าสมุนไพรของประเทศ ครอบคลุมทุกประเภทสินค้า และถือเป็นข้อกลางในห่วงโซ่อุปทานอาหารของสินค้าสมุนไพรจากเกษตรกรสู่ผู้บริโภค
ทางตลาดไทยเขาหา ตลาดให้ขายเขามีพื้นที่ให้ขายสนับสนุนได้ดีมากอะค่ะเราไม่ต้องดูแลมาก พอถึงเวลาเราก็ขุดมาขาย มันไม่ยากเลยบางที ราคามันขึ้นมันก็ได้ดีขึ้น ขึ้นลงตามท้องตลาดอะค่ะ
และที่นี่ตลาดไทยจากความร่วมมือดังกล่าว จึงทำให้วันนี้ตลาดไทยได้เป็นตลาดกลางวัตถุดิบสมุนไพรไทยแห่งแรกของประเทศ มีการจำหน่ายสมุนไพรสดและเครื่องเทศสดปลอดภัย จนได้รับใบรับรองมาตรฐานการผลิตความเป็นมาตรฐานทำให้ผู้บริโภคได้พุ่งเป้ามาที่แห่งนี้ และเกษตรกรผู้ปลูกสมุนไพรก็พุ่งเป้ามาขายสมุนไพรในตลาดแห่งนี้เช่นกัน
กลุ่มปลูกพืชสมุนไพรของเราตั้งมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ โดยการดำเนินงานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จากการที่เกษตรกรปลูก แล้วขายให้พ่อค้าคนกลาง จนณปัจจุบันนี้มีการแปรรูปส่งบริษัทโรงงานร้านยาต่างๆ เรามีตลาดของเราเองที่ทำอยู่
ด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐ ตั้งแต่การเพาะปลูก การดูแล ไปจนถึงกระบวนการจัดการ หลังการเก็บเกี่ยว การปฏิบัติตามระบบรับรองมาตรฐานต่างๆ และการเพิ่มมูลค่าของผลผลิต เราสามารถใช้กระบวนการที่มีคุณภาพทำให้ผลผลิตที่ได้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต รวมถึงสามารถหาช่องทางการตลาดได้อย่างมั่นคงและยืนยาว และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่พี่น้องเกษตรกรเท่านั้นที่ได้รับประโยชน์นะคะผู้บริโภคผู้ซื้อเองก็ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันเพราะเราสามารถซื้อสินค้าได้และสินค้านั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการค่ะดังนั้นการซื้อขายจะเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและได้รับความเป็นธรรมในขณะเดียวกันก็ทำให้เรามีความเชื่อมั่นและมั่นใจทางด้านอาหารช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ